สวัสดีทุกท่านนะผมกับชื่อฟุกนะโอเควันนี้อยู่ในเกม Casting Lover นะเป็นเกมจีบสาวนะครับมันจะมีสามคนนะในเกมนี้นะ มีพี่กิฟต์นะมีพี่เคนเครซี่แล้วก็ใครไม่รู้คนหนึ่ง เออเออ เดี๋ยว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  โอ้ no ประเด็นครับรอไว้ก่อน ลืมปรับมุมมองโอ้ รับกินนมก่อน โอเคครับวันนี้เราก็จะเริ่มกันเลย ผมเคยเล่นแล้ว อันนี้นะเป็นรูปหน้าตัวเราเองนะครับ นะครับเราแหลกแหลกแหลก ขอต้อนรับสู่เราเรา ก็จะรับเรา โอเคนะครับขอต้อนรับสู่ Ocean Lover Castle Lover นี่คือเกมจีบสาวที่คุณสามารถ เลือกจีบสาวแคสเกมได้สามคน กิบบุริ เคน เครซี่ และใครไม่รู้ เข้าทั่วไปมีฉากจบเจ็ดแบบ หนึ่ง Bad End สาม Normal สาม Happy End Happy และ Normal End จะมีฉากคนละ และระบบหัวใจ เกมนี้มีระบบหัวใจและผู้เล่นต้องเลือกจีบคนใดคนหนึ่งในเกม ตัวเลือก ตัวเลือกในบางครั้งไม่มีผลการ ไม่มีผล กับหัวใจ แต่มีผลกับการเกิดตัด คัตซีน ภาพ ซี จี ของภาค สำหรับผู้ที่ได้ Happy End ไม่ว่าจะเป็นรูป ของสาวคนใดก็จะได้รับ ฟิลภาพวาดของ สาวๆในรูปนั้น คำแนะนำ คุณเซฟมาใหม่ด้วยจ้า หากหัวใจคุณลดมากๆจะได้ ว่าต้องเริ่มใหม่เออ เซฟ โคตรเร็ว เหตุผลน้ำเนื่องจาก เรื่องนี้ยาวมากและฉากเยอะมากทำให้ปิกกี้ใครวะ ต้องตัดสินใจ ลดองค์ประกอบบางใน เกมออกไปเปรียบเทียบกับ เอ็น วี ยนการ ผลงานชิ้นใดที่ทำเพื่อ ไม่ให้จำนวนฉากมีมากและผู้เล่นเสีย ให้เล่นเสียเวลาโหลดนานจนเกินไป ความละเอียดของภาพปรับเป็นต่ำสุดของฉาก ตัดสินใจออฟโอ้ เยอะโคตร นับ ตัดสินใจออกฟากออก เช่นเสียง เสียงของแตกและเสียงตัวละคร ในกรณีฉาก สนทนา ทั่วไปตัวละคร จะพูดเองโดยจะมีโดยจะไม่มีโค้ดให้เลือก เออ ก็มีเหตุผลอยู่ และมี มีเฉพาะเหตุการณ์สำคัญเท่านั้นที่คุณจะต้องทำหน้าที่เลือกคำตอบ ปลอหากฉาก โหลดนานขอให้รอสักหนึ่งถึงสองนาทีนะคะ เพื่อบางครั้งความเร็ว เน็ต อาจตกเออเมื่อกี้ตกไปแล้วครั้งหนึ่งโอ้ อย่ารีบปิดเกม ก่อนนะคะ ก่อนนะเออ ขอให้โชคดีและสนุกกับการเล่น โอ้เย่เอา one two three เอาไปเริ่มกันเลยโจะโจะเย่ คุณคือเด็กชายคนหนึ่งที่ย้ายมาเรียนโรงเรียนแคสเตอร์ ภาพแบบเราจะลอยตัวคนเอง ก็ไม่ค่อยหล่อนะ แต่ก็หล่ออยู่ เออแล้วจะจะว่าทำไมวะ ชื่อของคุณคืออนัตตะ ชื่อโคตรยากเลย ชื่อนี้ฟังดูอาจจะขี้เหร่เออโคตรเลย ไปชื่อนี้นี่ตัวไหนวะ คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อของคุณเพื่อความสมจริงก็ได้ และเอามาเริ่มกันเลย เอาละมาเริ่มกันเลย โอ้ย วันนี้เป็นวันข้อนะคะและของการเรียน ในโรงเรียนแคสเตอร์คุณรู้สึกตื่นเต้นกับการเปิด เทอมเป็นอย่างมาก วันนี้เลือกจีบใครก่อนดีครับ งั้นผมจะเลือกจีบคนที่ดีที่สุดแบบสวยที่สุดนะ เลือกจีบพี่ขวัญกันละกันเคนเคซี่ ว้าวโรงเรียนนี้ใหญ่มากแฮะฉันรู้สึกว่า ห้องเรียนของตัวเองมันอยู่ตรงไหนเนี่ย คุณหยิบกระดาษที่จดเอาไว้ออกมาก่อนจะกะ กลาดสายตา ปีหนึ่งห้องโอ้ยสามร้อยไอ้ มันมีสามร้อยห้อง ผมสตันเลยปีหนึ่งห้องสามร้อย สามศูนย์สองเออถึงนี้แหละอืมชั้นสามสินะ ถ้าอย่างนั้นฉันน่าจะเดินไปสำรวจสักหน่อย เขาบอกกับตัวเองแล้วกระตือรือร้นขณะเดินกระเป๋าขึ้นบันได ขณะเดียวกันใครสักคนก็วิ่งมาเข้าชนคุณด้านหลังอย่างจังตบ อ้า เอือ ว้าย ทำเสียงไม่ได้ไหม อ้ายเอ้ยอะไรวะเนี่ย คุณหันกลับไปมองเจ้าของเสียงแหลม แหลมจริงด้วย อย่างประหลาดใจ แล้วผมว่าเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง โอ้โห มันไม่ค่อยเซ็กซี่ป่ะ เจ๊แป๊บ เออ คุณเห็นตรงบนเอนเตอร์ไหม เออ เออ อ้าแย่จังเออขอโทษทีนะ คุณมองท่าทางลุกลี้ลุกลนของอีกฝ่ายตรงไหนวะ ช่วยเก็บของด้วยครับเอาไว้หัวใจดึกเซฟแบบ ฉันฉันช่วยไหม ไม่เป็นไรแค่นี้สบายมาก ถึงแม้อีกฝ่ายจะพูดแต่คุณก็เอกสารทางเดินให้เธอ เออขอมานะ ฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย เปล่าไม่เป็นไรหรอกฉันโอเคดี เอาละขอตัวกันนะ คุณมองอีกฝ่ายแล้วเดิน ในตอนนั้นเองคุณก็เห็นเอกสารแผ่นหนึ่งหล่นอยู่บนพื้นคุณจึงหยิบขึ้นมาดู ชื่อปักกี้ไอไอ้นี่เหรอ เออ ชื่อปักกี้นี่คงเป็นเอกสารของเด็กผู้หญิงคนนั้นสินะ คุณอ่านดูข้อมูลเอกสารว่ามันเกี่ยวกับการประชุมในอาทิตย์ของชมรมรักแคทมันมีเหรอวะ ชมรมนักแคส เออไหมโอ้ อันนัตอันนัตตะ มึงเป็นเพื่อนตุก แบบมันมีคนชั้นมาร์กไง แบบ คุณพึมพำอย่างสงสัยแต่ ไม่ได้ ใส่ใจ นัก แต่ขณะนี้กันเองคุณก็ได้ยินเสียงอ้อ ตื่นขึ้นให้ต้องรีบเข้าชั้นเรียน ทูทำเสียงเราจะไม่ว่า คุณจะเก็บกระดาษแผ่นนั้นแล้วเอาไว้ในกระเป๋า แล้วเออเปลี่ยนเปลี่ยนเสียงผู้เอ้ยเปลี่ยนเสียงพระเอกดีไหมโอ้ แล้วก็เดินไปในห้องเรียนขณะทุยอ่านเป็นเสียงตัวเอง ภาคอะเสียงนี้เออดีแล้วคนก็เดินไปยังห้องเรียนของตัวเองทันที โอ้ โอ้ฉันคงเอาเอกสารขึ้น ชิ้นนี้ไปคืนที่ห้องชมรมนะแคสหลังเลิกเรียนแล้วนะ ไม่หรอ เพลงนี้โอ้ยมัน ทันทีที่คุณเดินเข้ามาในห้องสายตาทุกคู่จับมองจ้องคุณ เพราะคุณเป็นเด็ก เด็กนักเรียนมาใหม่ใน คลาสของพวกเขา เอาละ ไอ้บ้าเอาละ ทุกคน มาทำความรู้จักกับเด็ก กับว่ารู้จักกับเพื่อนใหม่คนใหม่ ในชั้นเรียนกันหน่อยนะ ครูฝ่ายมือเชิญคุณให้ยืนในห้อง แนะนำตัวให้เพื่อนรู้จักสิ ผมชื่อ อะไร ผม ผมชื่อ ชื่ออนันตา ย้ายมาเรียนโรงเรียน เพื่อ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้น ไปก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ดี ดีมาก อานาตาเขาดีเป็นนักที่ได้ โอ้โห แล้วคุณเดินเข้าไปในที่นั่งและที่ว่าง อยู่บริเวณ หน้าต่างสายตาของคุณก็ผ่านไปมองเรื่องเรียนคนหนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่ตรง อืม โคตรสวย หล่อนเป็นสาวหน้าตาน่ารักผมสีแดงสลวยผมเซฟครับสเปคผมเลย ผมชอบอ่ะผมบอกครับผมชอบผมสีแดงตาสีฟ้าแต่ไม่มีลูกหมูตัวนี้เออแค่เนี้ย คุณจ้องมอง เธอสักครู่ใหญ่ก็จะรีบเลื่อนตัวลงนั่ง ข้างๆแล้วหยิบหนังสือเรียน ในกระบอกมา ไอ้เหี้ยกูมันต้องเสียงไม่เป็นไอ้ โอ้ยนะเสียง สวัสดีอานาตะ ฉันชื่อขวัญเกรนเครซี่ ยินดีที่ได้รู้จักนะเออพอได้ไหม ยินยิน ยินดีที่ได้รู้จักครับ หัวเราะ ชื่อเธอฟังดูน่ารักดีนะ คุณได้ยินแบบนั้นคุณก็เผลอยิ้มออกมา หน้าแดงเหรออาณาตาเป็นอะไรหรือเปล่า เนี่ยแหละ ช่างเถอะ คราวนี้คุณ มาสนใจสายตาจ้อง มองกระดาน คอยฟังสิ่งที่อาจารย์สอน กิ้งกล่องโคตรเร็วเลย เซฟแป๊บ เมื่อถึงยามเย็นคุณก็รีบเก็บของ เตรียมตัว เดินจากห้อง เอ้ยฉันเกือบลืมไปเลยว่าฉันต้อง เอาเอกสารที่ตกไว้ไปคืนชมรมนักแข่นี่นา ในขณะที่คุณบ่นพึมพำ อยู่นั้นขวัญก็หันมาสังเกตผมพอดี มีอะไรหรอ มีอะไรหรอดูเหมือนฮานาตะจะรีบร้อนจัง โอ้ยแม่ง พอพอดีว่าฉันต้องเอาเอกสารไปคืน เด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ชมรมนะ อานาตะเพิ่งมาเรียนวันแรก ที่ นี่แท้ๆแต่กลับมีชมรมแล้วเหรอเนี่ย น่าเสียดายจัง โอ้ย วันนี้ขวัญตั้งใจว่าจะชวนตาตาเข้าชมรมสักหน่อย โอ้ย คุณมองสีหน้าเป็นรองคอยไฟ ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันแค่เอาเอกสารไปให้เขานะ ไม่ได้เป็นสมาชิก ตอนนี้ฉันยังไม่ได้คิดถึงเรื่องชมรมเลยล่ะ ดีจัง เอาไว้วันหน้ามา เรามาคุยกันเรื่องชมรมดีไหม โอ้ยได้สิคะโอ้ยหัวใจสอง เรื่องเรื่องจีบสาวนี่ริวต้องยุ่ง โอ้ย โอเคถ้าอย่างนั้นขวัญขอตัวกลับก่อนนะ พี่สาวมารอแล้วนะ อืมเจอกันวันพรุ่งนี้ ในในขณะนั้นเองนักเรียนชายคนหนึ่ง เดินเข้ามาหาคนแล้วทักทาย อย่างเป็นมิตร เอ้ลูกเรียนเปล่าฉันชื่อเตียวไม่ติวกันไปแล้ว สวัสดียินดีที่ได้รู้จักนะ นายโชคดีนะ ได้นั่งกับ ได้นั่ง เรียนโต๊ะติดกับขวานอย่างนี้ด้วย สัตว์ไม่แต๋วไปแล้ว เออทำไมเหรอ <laughs> นายไม่รู้สินะว่าขวัญเป็นไอดอลนักเรียน ในคลาสของพวกเราเลยล่ะ เธอเป็นคนน่ารักและนิสัยดีมากๆด้วย งั้นเหรอ เดี๋ยวจัด ใช่ฉันเชื่อว่า ฉันเชื่อว่านักเรียนส่วนใหญ่ในห้องต้องอิจฉานาย แน่ๆ นายก็เป็นหนึ่งในคนอิจฉาด้วยสินะ โอ้ยโอ้ยหน้าแดงหน้าแดง มันมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เอาเป็นว่านายโชคดีละกัน ได้นั่งใกล้ขวัญนะ โชโชคดี สินะเออไปละ ใช่ แล้ว ใช่ แล้วเพื่อนขวัญ แต่เรียนเก่งด้วย เธอคงคำปรึกษาได้แน่ๆเลย ได้แน่ๆเลย ดีสิฉันไม่เก่งเท่าไหร่เออ เยี่ยม ดีใจเลยดี ฉันอยากให้ขวัญช่วยติวหนังสือให้จัง แต่ก็คงได้แต่คิดละมั้ง เอาเธอฉันต้องรีบ ไปซ้อมกีฬาที่ชมรม เอาไว้เจอกันนะ เออโชคดี อยากเล่นไหมครับ ตอนนี้เวลา หกโมง นะครับ หกโมงครึ่ง ไม่มีใครเล่นมาครับเช้าขนาดนี้หรอกยกเว้นผม <laughs> หลังจากที่ทิวเดินออกมาจากห้องแล้วคุณก็รีบ หยิบเอกสารของชมรมนักแคสออกมาจากกระเป๋า ชมรมนักแคสอยู่ตรงไหนกันนะ เออ ฉันเพิ่งมาเรียนวันแรกด้วยสิ แย่จังแฮะ คุณเดินบน พลาง เดินไปตาม เดินไปตามอาคารเรื่อยๆ ระหว่างทางคุณก็สอบถาม นักเรียนเพื่อตั้งชมรมนักคลาส เวลาเยอะละ ไม่นานนะคนก็เดินออกมาจากอาคารฝั่งขวามือของนักของโรงเรียน บริเวณนี้เป็นลานกิจกรรมและมีห้องชมรมประหลาดอยู่มาก ในที่สุดก็เจอถึงประตูหน้าชมรมนักคลาส ก๊อกก๊อกแอ๊บ คุณตัดสินใจเคาะประตูจากนั้นแล้วก็เปิดเข้าไปข้างใน ตอนนี้ไม่ใครเลยนอกจากนักเรียนหญิงคนหนึ่ง เดี๋ยวมันพี่กิ๊บผมได้เซฟเลยรูปภาพแบบนี้ หญิงสาว แบบ แจ๊ โอเคถ่ายรูปเรียบร้อย ถ่ายรูปพี่กิ๊บแล้วเลยตอนนี้ หญิงสาวประหลาด ห่างตามคนหนึ่งอยู่สงสัย สีหน้าเรียบนิ่งของเธออย่างจะอ่านใจนัก คุณทำอะไรไม่ถูกได้แต่ยืน เก่งเก่งเก่งกัง อยู่หน้าห้องเปิดประตูอยู่หน้าประตูมีอะไรหรือเปล่าคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ เอกสาร เอกสาร พอดีมีเด็กนักเรียนพอดีมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ทำเอกสารตกไว้พอดีผมคิดว่ามันน่าจะเป็นโดนชมรมนักแคสก็เลย ไว้มา ไอ้ คุณยื่นคุณยื่นเอกสารให้อีกฝ่าย รอค่อยๆตรวจตราอ่านหนังสืออย่างช้าๆ อ่านได้อย่างช้าๆก่อนจะเผยยิ้มออกมา โอ้ยเซฟของพี่น้อง กันแล้วเชียว โอ้ยเฮ้ยมียิ้มด้วย กันแล้วเชียว ว่า ได้ปิกกี้ ต้องทำตกไว้ ไว้สักแห่งแน่ๆเออเป็นเอกสารสำคัญสินะครับ เป็นเอกสารชื่อของเด็กนักเรียนปีหนึ่งทั้ง ที่ตั้งใจจะเข้าชมรมภาคเรียนนี้นะคะ ขึ้น ขึ้น ทำหายไปก็ เป็นเรื่องใหญ่แน่ๆขืน ปิกกี้นี่ ซุ่มซ่ามตลอด คุณฟังอีกฝ่ายบ่นเบาๆยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไม่เป็นไรครับ เฮีย มึงแอปไปแล้ว อีกอีกอีกฝ่าย ส่งรอยยิ้มหวานให้คนทำให้คน หน้าแดงสี หนูหน้าแดงหน้าแดงนี่หวังใช่ไหม อันนี้ไม่ค่อยถูกสเปคเท่าไหร่แต่ตุ๊กตาสีฟ้าเออ ก็ ปานกลาง แต่ถ้าเปลี่ยนสีผมเนี่ยโอ้สเปคทันที อันนี้ไม่เป็นไรครับผมไม่ถือไม่ถือไม่ถือ เออผม ไปก่อนแล้วครับ ไม่รบกวนแล้วครับ แอบพักก่อน โชคดีนะคะ ไอ้ ทำไมตกแอปในฟ้า แล้วคุณก็เดินออกมาจากห้องชมรม วันนี้วันแรก คุณรู้สึกมีความสุขกับโรงเรียนใหม่เป็นอย่างมาก นี่อาทิตย์ผ่านโอ้โหโคตรเร็ว อาทิตย์ผ่านไปคุณรู้สึกมีเพื่อนใหม่หลายคนรู้จักคุณรู้กันมาก ในบางครั้งขวัญก็ทำให้คำปลา <coughs> ปรึกษาเรื่องเรียน และบ่อยครั้งเธอมักจะพูด คุยหยอกล้อกับคุณ ทำให้คุณค่อยๆเห็นความ น่ารักของเด็กผู้หญิงคนนั้นมากขึ้น โอ้ย แต่ที่คุณรู้สึกแปลกใจว่า ทำไมขวัญจึงไอเป็นไอดอลของนักเรียนคลาส วันนี้เป็นวันจันทร์ เอ้ย คุณตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อจัดการการบ้านวิชาต่างๆที่ทำค้างไว้เมื่อคืน เอาละ เอาละทำการบ้านเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้รู้สึกหิวชะมัดเลย ออกไปหาอะไรกินที่ร้านอาหารใกล้ๆห้องพักดีกว่า คนเดินลงมาจากห้องโอ้โหนี่มัน โคตรสมจริง ระหว่างยืนต่อแถวที่หน้าร้านคุณ ได้ยินเสียงอันเคยคุ้นเคยเฮ้ยอันเคยคุ้นเรียก เอาไว้ก่อน สวัสดีจ้า บังเอิญดีจัง ได้มาเจอ อันนัตตะ เธอเธอนี้เนี่ย เอ๊ะ อ้าว อ้าว เราที่คือสาวที่เดินเข้ามาพร้อมกับขวัญ ด้วยเสียงความประหลาดใจ เด็กผู้ชายคนนั้นนี่นา เออ พี่สาวรู้จักอาราตะด้วยเหรอคะ ก็ไม่เชิง ก็ไม่เชิง แต่เคยเจอกันวันเปิดเรียนอะ ย่อให้ นี่คือพี่สาวของเธองั้นเหรอขวัญ ใช่แล้วจ้า พี่สาวฉันเองน่ะ พี่ปิกกี้อ๋อเดี๋ยว กิฟแล้ว เธอเองก็คงเป็นเพื่อนร่วมชั้นของขวัญสินะ ใช่แล้วล่ะเออจะว่าไปวันนี้ นั้นเธอทำเอกสารหล่นไว้บนพื้นแผ่นหนึ่งด้วย ฉันเอาไปคืนที่ห้องชุมนุมเรียบร้อยแล้วนะ เอ๊ะ เอกสารแผ่นนั้น อี เอกสารอะไรล่ะพี่ เอกสารอะไรล่ะพี่พิกกี้ รายชื่อ เออไม่ได้เสียงนะครับ รายชื่อ รายชื่อเด็กนักเรียนปีหนึ่งทั้งหมดในชมรมเราน่ะ วันนั้นพี่ตัดสินใจจะเอารายชื่อไปถ่ายเอกสารแต่ก็หาแผ่นนั้นไม่เจอ พี่คงทำหล่นไว้ ไว้ในตอนนั้นที่เขาเจอเขาได้แหละ คุณเผยยิ้มดูว่าเขา ด้วยความสงสารของที่เราทราบเออ พี่พิกกี้ สมเภาอีกแล้ว ดีแต่ที่ อาจารย์เก็บรายชื่อนักเรียนเอาไว้ได้ ไม่งั้นคงเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ นั่น นั่นสิ ขอบคุณมากนะ เธอเอ่ยชื่อ อาตาตะใช่ไหม ขอบคุณมากนะอาตาตะหากไม่มีนายช่วยไว้ ในวันนั้นฉันคงแย่แน่ๆ ไม่เป็นไรหรอกครับ ในวันนั้นเธอก็รีบมากเลยได้ดา นี่แสดงว่าขวัญ ก็อยู่ชมรมนักแคสสินะ เอายิ้ม รับเซฟกัน โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันวันหน้าครับ